สวัสดีค่ะครูเน่นะคะ วันนี้ครูเน่จะมาสอนสัญลักษณ์ทางดนตรีเบื้องต้น 5 สัญลักษณ์ด้วยกันค่ะ แล้วครูเน่ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะครูเน่มากับ
รถ
แล้วก็
พลึกครับ
ค่ะใช่ค่ะ สัญลักษณ์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ สัญลักษณ์อะไรคะ
Treble clef ครับ
treble clef หรือภาษาไทยเรียกว่า
กุญแจซอล
กุญแจซอนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้ใช้แทนโน้ตช่วงเสียงสูง พวกไวโอลิน พวกฟลุตนะคะ จะได้อ่านกุญแจซอนบ่อยๆ ค่ะ และสัญลักษณ์ต่อไป คือ
Bass clef
bass clef หรือภาษาไทยเรียกว่า
กุญแจฟา
กุญแจฟานะคะ จะใช้แทนช่วงเสียงต่ำ พวก two bar หรือว่า double bass นะคะ จะได้ใช้กุญแจฟาอยู่บ่อยๆ ค่ะ แล้วมาดูตัวเลขแบบนี้กันบ้าง แบบนี้เราเรียกว่า
Time signature
time signature ค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ 4 4 เนี่ยจะหมายความว่าใน 1 ห้อง
ในหนึ่งห้องมีโน้ตตัวดำสี่ตัว
ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่ะ สัญลักษณ์ที่ 4 นะคะ นี่เลยค่ะ สัญลักษณ์
Sharp
sharp นะคะ จะไว้กำกับตัวโน้ตให้เสียงสูงขึ้น ครึ่งเสียงอย่างเช่น D และนี่คือ D sharp เห็นไหมคะ เสียงจะสูงขึ้นครึ่งเสียง และสัญลักษณ์สุดท้ายค่ะ
Flat.
สัญลักษณ์ flat นะคะ หมายถึงทำให้เสียงต่ำลงครึ่งเสียง นี่คือ D และนี่คือ D flat ค่ะ เราได้เรียนรู้ทั้ง 5 สัญลักษณ์แล้วนะคะ แล้ววันหลังเรามาพบกับสัญลักษณ์ใหม่ๆ ทางดนตรี เรียนดนตรีง่ายนิดเดียวค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย